กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในดินแดนอันไกลโพ้นมีหญิงสาวเลอโฉมผู้หนึ่ง มีนามว่า
ว่า
ซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่า
แม่ของซินเดอเรลล่าเสียชีวิตไปนานแล้ว พ่อของเธอจึงเป็นผู้เลี้ยงดูเธอมาตลอด
ออกมาดิเออ เมื่อซินเดอเรลล่าเจอพ่อก็เลยทักทายว่าอีพออีพอบ้านอยู่ใส
เดี๋ยวพ่อก็คงไปทำงานที่ต่างประเทศ มัน มีตอนแม่เลี้ยงนะ
ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันแม่เลี้ยงก็ไม่ถูกชะตากับเธอ นางเป็นลูกสาวอิจฉาตาร้อนด้วยความงามและจิตใจอันอ่อนโยนของซินเดอเรลล่า
เอา เอาไม้จ่อปากอีกนิดนึง
พี่สาวทั้งสองไม่งามดั่งซินเดอเรลล่า
เออ
แถมยังหยาบคายและเอาแต่ใจตัวเอง และตอนนั้นคือตอนที่พี่สาวทั้งสองพลิกชีวิตของซินเดอเรลล่าให้ราวกับตกนรก
จ้ะ
แม่เลี้ยงของเธอก็เดินมาหาเธอ
แล้วก็
เน่ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป
บ้านบ้านบ้าน
แกจงทำงานบ้าน
บ้าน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 
ฮะ และแกจงทำงานบ้านทุกอย่าง
เดี๋ยวหยุด ก่อนที่แกจะสั่งให้เขาทำงานบ้านนั้น แกสองคนถอยหลังลงมาให้อยู่กลางๆเลยประธานสายตาเอียงหมดแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ขอบคุณครับ
Action
และแกจงไปนอนห้องใต้หลังคา อ้อ
ส่วนแกไปนอนใต้ถุน
และอย่าใส่ชุดแบบนี้มาอีกนะ มันขัดหูขัดตาฉัน
กรี๊ดสิครับ
ซินเดอเรลล่าไม่รู้จะโต้ตอบ
กรี๊ด
เธอจึงทำตามคำสั่ง แล้วเธอก็เก็บย้ายเข้าของไปอยู่ใต้ห้องหลังคา เธอมักจะเหนื่อยล้ามาก แต่ทั้งแม่เลี้ยงและพี่เลี้ยงกลับไม่รู้สึกสงสารเธอเลย วันหนึ่งก็มีประกาศจาก
เดี๋ยว ของชุดการแสดงของอะไรครับคุณครับ
<laughs> เอาว่าไปยาวไปยาวไป
สองหน้ากระดาษครึ่งว่าไปลูก ยาวไป ซ้อมมาแล้วเอาให้เต็มที่
ก็มีประกาศ
ประกาศอย่าเพิ่งประกาศด้วย เอาออกไปสิ ออกไปให้เขารังแกซะ
ถุยคะ
ยังอีกเดี๋ยว บอกว่าแสดงตรงไหน เออ
ถุยทักสิไม่เห็นยังไงฝุ่นเต็มเลย
นี่แกยังไม่ได้ซักผ้าอีกเหรอไม่มีอะไรดีเลยหรือไง
ตีตอนไหนอ่ะ กูตีได้หน่อยเดียวเองนะ
วัน
ไปไหนอ่ะ
ก็มีประกาศจากราชอาณาจักรแบบ
คูปองเขาเรียกแล้วถึงเวลาบทของเองแล้ว อ๋อ อ่ะเขาเรียกคูปองออกอ้าวใครต้องออกแล้วเร็วบทใคร เออ
เจ้าชายของเราจะจัดงานเต้นรำที่ปราสาทขอเชิญ
เชิญจัดงานเต้นรำที่ปราสาทขอเชิญหญิงสาวทุกคนนะ
หญิงสาวทุกคนที่สามารถแต่งงานได้มาที่งาน
มาที่งาน
เต้นรำนี้
ทั้งหมดเลยนี้
ครับผม
ทันทีที่พี่สาวทั้งสองได้ยินพวกเขาก็รีบวิ่งกลับบ้านไปบอกแม่
คุณแม่ค่ะ นี่ เจอคุณแม่ทำไมคุณแม่ไม่นั่งลงแล้วก็กราบลูกแล้วลูก เอาไม่ใช่เหรอคุณล้อเล่น ต่อเลยค่ะ เอายังไง
ลูกๆจะเป็นหญิงสาวที่สวยที่สุดในงานนี้ เจ้าชายต้องเลือกลูกสักคนแน่
ก็แปลว่าเราจะได้ไปอยู่ในวังใช่ไหมแม่
วังหมีวังกระทะได้อยู่ลูก
แม่เลี้ยงและพี่เลี้ยงก็ได้ออกจากบ้านไม่ได้ยินเรื่องทั้งหมด
นักมวยลูกมีพี่เลี้ยงด้วย
ซินเดอเรลล่า มีสีหน้าอันเศร้าหมอง การจัดเตรียมงานเป็นระยะเวลานานหลายวัน จนทั้งสองสั่งตัดชุดเต้นรำเสร็จ วันสำคัญก็มาถึง
แล้วก็ถึงวันสำคัญ
วันสำคัญ
อ๋อสำคัญ
ก็มาถึงพี่สาวทั้งสองตื่นแต่เช้ามาเรียกซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่า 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 มานี่เร็วเข้า
เขาอยู่บ้านเดียวกัน
แกไปอยู่ไหนมาเนี่ยรีบๆเตรียมน้ำอาบเร็วๆเข้า
ซินเดอเรลล่าช่วยพี่เลี้ยงแต่งตัวทั้งวันเมื่อใก
ฮะ เอาต่อลูก
ล้เวลากลางคืนพวกเขาก็พร้อม
ลืมไป นี่แหละครับหญิงสาวฮะใช้เวลาแต่งตัวทีหนึ่งเป็นวันๆ
สำหรับงานเต้นรำ
และแล้ว
งามมากลูก งามจริงๆ
งามแต่เหรอ
ซินเดอเรลล่ารวบรวมความกล้าเอ่ยปากถามพี่เลี้ยง
อนุญาตให้หนูไปงานเต้นรำด้วยได้ไหมคะ
แกน่ะเหรอ
โอ้โหหัวเราะได้สะใจมาก
ค่ะ เขาบอกว่าหญิงสาวทุกคนสามารถไปงานเต้นรำนี้ได้
แต่ซินเดอเรลล่าลืมไปว่าซินเดอเรลล่าไม่ใช่ผู้หญิง หรือเปล่า
แกจะใส่ชุดนี้ แกจะใส่ชุดนี้ไปงานเต้นรำจริงๆเหรอ
เฮ้ย คุณนั่งดีๆครับคุณอย่านั่งกอดเข่าและแซวซินเดอเรลล่าผม
เขาไปหาภรรยาน่ะ
ไม่ใช่หาคนใช้
อุ้ย แต่โดยปกติครูเห็นใครแต่งเข้าไปก็เป็นคนใช้หมดเลยไม่ได้เห็นเป็นภรรยาเลย
แม่เลี้ยงและพี่เลี้ยง ออกเดินทางไปยังปราสาท ซินเดอเรลล่าก็เริ่มร้องไห้
ใช้ตะบันเลยลูกเอ้ย
ทำไมเราถึงไปงานเต้นรำบ้างไม่ได้นะ
ไปไม่ได้สิ
แม่อยู่ทั้งหมดนี่มันคงไม่เกิดขึ้น
ก็นั่นแม่แกอยู่ตอนนี้แม่แกไม่อยู่
ทันใดนั้นเองแสงสว่างจ้าก็ปรากฏขึ้น ตอนแรกซินเดอเรลล่าไม่รู้ว่า
เดี๋ยวนะ แสงอะไรนะ
สว่างจ้า
โอ้โห ไม่ค่อยน่าจะสว่างเท่าไหร่ เติมความไหมลูก เดี๋ยวครูเติมให้ <laughs> เล่นต่อเลยครับ
ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เธอจ้องและก็จ้อง
คุณพอหยิบแป้งคุณครูมองหน้าอย่างนี้หมายความว่าไงครับครู
ไปที่แสงโดยตรง ขณะนั้นนางฟ้าที่งดงามงามก็ปรากฏขึ้นที่แสงนั้น
ผมไม่คืนให้ครูแน่ครับ
ซินเดอเรลล่าอย่าร้องไห้ไปเลย เธอก็จะได้ไปงานเต้นรำเหมือนกัน
หนูเหรอ ดูหนูสิ
โอ้โหหนู
ไม่ต้องห่วงฉันช่วยเธอแล้ว
ช่วยยังไงสิ
ไปหาฟักทองมาหนึ่งลูกและหนูมาหนึ่งตัวมาให้ฉัน
ไปหาฟักทองไหนฟักทอง
ซินเดอเรลล่าไม่เข้าใจว่า
เดี๋ยว หนูเป็นไร ฟักทอง หนูเคยเห็นฟักทองเดินได้ไหมลูก ไม่มีใช่ป่ะซินเดอเรลล่าต้องมาอุ้มฟักทองไปนั่งลง ลากไปลากฟักทองดีมากลูกขอถูพื้นให้ครูด้วย ฟักทองดูกางเกงสีขาวพี่จ๊อบเดี๋ยวหนูมันมีขาลูกมันเดินเองได้ เดินสี่ขาไม่มีหนูไหนเดินสองขาหรอก
ซินเดอเรลล่า ทำไมนางฟ้าจึงต้องการสิ่งเหล่านั้น แต่ก็ทำตามสิ่งที่บอก เธอเข้าไปในห้องครัวเพื่อหยิบฟักทอง จากนั้นเธอเข้าห้องใต้หลังคาเพื่อพาเพื่อนหนูของเธอมา นางฟ้าเปลี่ยนฟักทองให้กลายเป็นรถสวยงาม นางฟ้าได้เปลี่ยนจากหนูเป็นม้า6ตัว และในนั้นก็เป็นคนขับรถ นางฟ้าตรงมาที่ซินเดอเรลล่า
เดี๋ยวนะ มีรถสวยงามกับม้ากี่ตัว เอาดีๆมีม้ากี่ตัว เอาดีๆเมื่อกี้บอกที่หนูพูดทีแรกมีกี่ตัว โกหกชัดๆอย่าหันหลังให้ประธาน
นางฟ้า
อุ๊บ
ต้องมาที่ซินเดอเรลล่าจากชุดเก่าเก่าก็เปลี่ยนเป็นชุดราตรีที่สวยงาม
ก็คือชุดที่ใส่มาในตอนแรกนั่นเอง
รองเท้า ที่เธอใส่อยู่ ก็ถูกเปลี่ยนเป็นรองเท้าแก้ว
นี่เขาเป็นรองเท้าส้นสูงหนูซินเดอเรลล่ารองเท้าแก้วใช่ลูก
เท้าแก้วที่แวววับ
ว้าว หนูดูเหมือนเจ้าหญิงเลย
ได้เวลาไปงานเต้นรำแล้ว
อ้าวฮัลโหล
ซินเดอเรลล่ากระโดดขึ้นรถม้าออกเดินทางไปยังปราสาท
แบตหมดเปล่า แบตหมดมั้ย
ฮัลโหลฮัลโหล
แบตมันจะหมดเปล่า
รถม้าอันเป็นประการตาของเธอมาถึงปราสาท
เอาแม่ทุนหัวเอาครับ
ซินเดอเรลล่าเดินผ่าน
ผ้าถุงซินเดอเรลล่ามาเก็บด้วย
เมื่อซินเดอเรลล่าเดินผ่านประตูใหญ่เข้ามาในงาน สายตาทุกคนก็จับจ้องไปที่เธอ
อ้าว
เธอดูสวย
คนร่วมงานอยู่ไหน
และสง่างามมาก
เดี๋ยว ไอ้หนูหลบสิลูก นายสามคนเล่นเป็นตัวอะไรนี่ ถ้าไม่มีบทณช่วงนี้ออกไปเป็นคนที่เข้ามาร่วมงานในพระราชวังเดี๋ยวนี้ ก็ไว้ทีหลังทหารก็ต้องไปยืนในพระราชวังไม่มีทหารได้ไงใครจะปกป้องเจ้าชาย นี่ไปยืนเดี๋ยวนี้ ไปยืนเป็นทหารยามเดี๋ยวนี้ยัง ไปยืนเป็นทหารยามซ้ายขวาลูกไปเป็นรักกะยงซะ ดีมาก นี่คนหนึ่งยืนพิงเสานู้นอีกคนยืนพิงเสานี้
เธอดูสวยและสง่างามมาก สอง แม่เลี้ยงและพี่เลี้ยงทั้งสองแน่นอนว่าพวกเขาจำเธอไม่ได้
จ้ะ
ทันใดนั้นเจ้าชายตกหลุมรักซินเดอเรลล่าตั้งแต่แรกเจอ
ฮะ เจอกันแล้วเหรอ
ขณะที่ทุกคนกำลังจ้องมองด้วยความสงสัย เจ้าชายก็ค่อยๆค่อยๆเดิน่มา
ค อยๆค
และตร่
อยๆแล้วก็เดินเลยซินเดอเรลล่าไป
งไปหา ซินเดอเรลล่าพี่เลี้ยงทั้งสองตื่นเต้นมากที่เจ้าชาย
เดี๋ ยว ที่หนูพูดมาเจ้าชายมาเดินเลยซินเดอเรลล่าไปนู่นแล้วลูก ไอ้เจ้าชายมันค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินไปเจอเขาไม่ใช่เดินอ้อมเขาออกไปนู่น เฮ้ย
พี่เลี้ยงทั้งสองคนตื่นเต้นมากที่เจ้าชายกำลังเดินมาทางนี้
อุ๊ยเขากำลังเดินมาหาฉัน
โอ้
น้อยผู้รู้โฉมฉันขอไปเต้นรำกับเธอได้ไหม
ฮะ
แต่เจ้าชายเดินผ่านและไปอยู่ที่หน้าซินเดอเรลล่า
ไหม เดี๋ยว เต้นรำกำลังจะถามแล้วว่าเต้นรำไม่มีเพลงประกอบเหรอลูก มีไหม มีเพลงประกอบเต้นรำไหม <laughs> เจ้าชายเต้นรำในจังหวะสามชาได้ไหมล่ะ พร้อม ซินเดอเรลล่าพร้อม เตรียมตัวเต้นรำ
สาวน้อยผู้รู้โฉมฉันขอไปเต้นรำกับเธอได้ไหม
มาจังหวะมา ครับขอบคุณมากครับ
ท่ามกลางความอยากรู้อยากเห็นของคนอื่น
ขอบพระคุณอาจารย์นักดนตรีทุกท่านนะครับ
พวกเขาเต้นรำกันทั้งคืนแน่นอนว่าซินเดอเรลล่าไม่รู้เลยว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนแล้ว ขณะนั้น
ติ้งดองดองดอง
เธอหันไปเห็นนาฬิกาเรือนใหญ่
ดอง
กำลังชี้เวลาเที่ยงคืน แล้วตอนนั้นเองซินเดอเรลล่านึกถึงคำพูดของนางฟ้า
ว่า
ขึ้นมาห้ามกลับบ้านเกินเที่ยงคืน
เขาก็เลยใส่นาฬิกา
เมื่อซินเดอเรลล่ารู้อย่างนั้น เธอจึงรีบขอตัวจากเจ้าชาย
ฉันไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน
พิว แล้วเขาทำอะไรหลุดไว้ หลุดแล้วครับ ซินใส่รองเท้าแก้วแต่แรกไม่เห็นดิคนภาคมัวแต่อ่านน่ะ ไม่เห็นแล้วว่าเขาใส่รองเท้าแก้วส้นสูง เจ้าชายเนี่ยได้หยิบรองเท้าแก้วขึ้นมา เจ้าชายหยิบรองเท้าแก้วขึ้นมา นั่นแหละอ่ะโอ้ส่งให้ทาง และแล้วเจ้าชายก็ได้ดมรองเท้านั้นไปหนึ่งครั้ง
หาเจ้าของรองเท้าข้างนี้โดยการให้สาวทั้งเมืองสวมรองเท้า
อ่ะมาแล้วมาแล้วรองเท้ามาแล้ว
โอ้โห นี่เขาข้างเดียวซิน ข้างเดียว ใครเขาทำหลุดไปคู่แล้วลูก เมื่อของจริงมาทหารจะได้ดมแทนเจ้าชายไปหนึ่งที ดมสิลูก
ทหารนายจงไปหาเจ้าของรองเท้าข้างนี้โดยการให้สาวทั้งเมืองสวมรองเท้า
อ๋อนึกว่า
แต่ว่าในเมืองนี้ก็มีผู้หญิงตั้งเยอะนะครับ
ดมกลิ่น
เดี๋ยวนี้
ทหารได้นำรองเท้าไปให้ผู้หญิงทั้งเมืองลอง แต่ไม่มีใครสามารถสวมรองเท้าข้างนี้ได้เลย และบ้านหลังสุดท้ายในเมืองคือบ้านของซินเดอเรลล่า
ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมครับ
ก๊อกก๊อกเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิด โอ้โหไอ
ช่วยลองรองเท้าให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
เนี่ย
ไม่มีใครอีกแล้วเหรอครับ
แต่ทุกคนในบ้านไม่มีใครใส่รองเท้าแก้วข้างนี้ได้เลย
เดี๋ยวก่อน ฉันขอลองรองเท้าแก้วหน่อยได้ไหม
แกไม่มีสิทธิ์
เดี๋ยว ไอ้หนูร้องวงเล่นไฮโลเหรอลูก นี่ ทหาร ติด พี่เลี้ยงเข้ามาแม่เลี้ยง action
กรุณาให้เกียรติกันด้วยนะครับ
สรุปสุดท้ายนางซินเดินไปถึงใส่รองเท้าฟับ
ซินเดอเรลล่าใส่รองเท้าได้อย่างพอดี แล้วท หารก็ได้พาเธอไปที่ปราสาท
ด้วยรองเท้าข้างเดียวนั่นเอง
เจ้าชายกับซินเดอเรลล่า
เจ้าชาย
ก็ได้รักกัน
อ้าว เดี๋ยวหมดบทแล้วออกมาก่อนเขาจะรักกันเป็นเรื่องของเขาเราไม่เกี่ยว
กับซินเดอเรลล่าก็ได้รักกันอย่างมีความสุข
และแล้วเขาก็จูบกันก่อนจบเรื่องจูบเดี๋ยวนี้ ออกไปถ้าไม่จูบไม่ให้จบ
หอมเลย
ไม่จูบไม่ให้จบ
หอมแก้ม
จูบ จูบ
หอมแก้ม
บอกให้จูบ งานนี้พี่สารมาเองต้องจูบ ถ้ายังไม่จูบไม่จบ
หอมแก้ม
1 2 3ว้า และแล้วก็ จบตบมือ